สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา สอนวิธีการทำกับดักหนูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นไม้นะครับ นี่ cable tie นะครับ สีดำๆเนี่ย cable tie ครับ เอาไว้เกาะบ่วงครับ แล้วก็ ยาง ครับ แล้วก็นี่ มีดครับมีด ใช้มีด ของผมนะครับ แล้วก็ลวด แล้วก็ ไม้อันนี้นะครับ ไม้สั้น อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องถ่ายคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำกันก่อนเลย วิธีแรกนะครับ ให้เราเอายางมาเป็น3อันก่อนนะครับ นี่ครับ3อัน แล้วก็ร้อย นี่นะครับร้อยอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็ เอามาผูกมัดกับไม้นะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ฝนเหมือนมันก็ลิมิตหน่อยๆนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ เอาแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบบ่วงธรรมดานะครับ อันนี้ผมร้อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไป อีกอุปกรณ์นึงผมลืมเอามานะครับ เดี๋ยว ผมไปเอาก่อนนะครับ และทำแบบ อันสั้นๆก่อนนะครับ แบบง่ายๆก่อนเลย เดี๋ยวขอตัดลวดก่อนนะครับ นี่นะครับตัดลวด ลวดนี้ก็ใช้ตอน ทำกับดักนกเหยี่ยวครับ เปลือกไม้มัน หนา หายไปไหนวะ อ๋อ นี่ นี่ครับ ตัดลวดมาแล้ว นี่ตัดลวดประมาณนี้เลย แล้วก็พันบิด บิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดอย่างนี้ ให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ วงกลม อย่างนี้นะครับ ให้เป็นวงกลมครับ แล้วก็สอดเข้าไป ทำตามกันได้เลยนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไป นี่ครับ ต้องมีไอ้อันนี้นะครับ สีเหลือง ไว้เพื่อเราที่จะมองเห็นนะครับ ว่าเราไว้ตรงไหน นี่นะครับ แล้วก็พันพันพันให้มันแน่นๆ มันก็จะเป็นบ่วงอย่างนี้นะครับ นี่นะมันก็รูดได้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ อย่างนี้ แบบที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ ผมลืมไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งท่อประปานะครับ ท่อแป๊บนะครับ พักก่อนเหนื่อย โอเค มาดูกันเลยนะครับ แล้วก็ตัดลวดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววางท่อประปาก่อน ใช้มีดตัดลวด มีดไม่คมครับ แต่แทงคนได้เลยนะครับ ไม้แตก อันนี้ครับตัดลวดมาแล้วครับ นี่ ยาวเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ทำให้มันเป็นบ่วงครับ บ่วง ทำให้มันพันเป็นบ่วงครับ ทำให้มันเป็นบ่วงเหมือนเดิมเลย แล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปให้มันรูดได้นะครับ แล้วก็มัดกับอันเนี้ย ปอปลาที่ตัดไว้ นี่นะครับมัด ให้มันอยู่ประมาณข้างๆนะครับ เพราะบ่วงต้องอยู่ข้างๆครับ แล้วก็พัน ให้มันติดกัน ทำให้แน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ รูดได้นะครับ อันนี้ นะครับผมใส่ยางไปแล้วแต่ผมลืมครับ ลืมต้องใส่บ่วงก่อนนะครับ นี่ครับท่อประปา แล้วก็มัดใส่บ่วง แถวนี้นะครับอากาศเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่เลย อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มามัดกับไม้นะครับ อันนี้เป็นกับดักอย่างที่สองนะครับ รูดลงมาหน่อย ไม่ให้ตึงมาก นี่นะครับอย่างนี้เลย เวลาดักนะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นบ่วงเฉยๆนะครับ เวลาดักนะครับ เวลาดัก ก็ทำงี้นะครับ แล้วก็ เอาบ่วงออกมาก่อนครับให้มันเป็นวงกลม อย่างนี้นะครับ นี่ พอเป็นวงกลมเสร็จแล้วเราก็เอามาคล้องตรงนี้นะครับ นี่ เวลาหนูมานะครับมันก็จะไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ จะติดนะครับติดบ่วงมันก็จะดึงไว้เลยนะครับ ก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ที่ทำไปอันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ อันนี้นะครับต้องใช้สัญลักษณ์นะครับ เพราะมันสั้นมาก นี่นะครับ นี่ติดไปวางหน้ารูเลยนะครับ ทางนะครับก็ได้นะครับ นี่เวลาหนูออกมามันก็จะติดบ่วงนะครับ ก็จะดีอยู่นะครับ นี่นะครับสำหรับอย่างที่สองนะครับ ไออันเนี้ยนะครับ เนี่ย อันเนี้ยบ่วงเนี้ย อันนี้บ่วงนี้นะครับ จะดีกว่านะครับ จะติดดีกว่าบ่วงอันนี้นะครับ จะติดดีกว่า อันนี้ก็จะหลุดได้นะครับ แต่อันนี้จะดีกว่า และแต่คนถนัดนะครับ ถ้าสะดวกก็จะเอาอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้จะดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ แค่นี้นะครับ วันหลังถ้าฝนตกผมก็จะพาไปหา เขียดนะครับ หรืออึ่งนะครับ แถวนี้ก็เยอะมากนะครับ คลิปหน้านะครับ เจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ